เมื่อวานเราเที่ยวที่ไซออน National Park นะครับ แล้วก็ได้พักที่ ฟาร์มที่น่ารัก ที่เมืองเทอร์โควิลที่มีชื่อว่า Copper Creek Farm นะครับ เราก็ได้ทำอาหารกันกินนะฮะ Copper Creek Farm ก็อยู่ใกล้ อุทยานแห่งชาติไซออนนะครับ ซึ่ง ก็จะได้ชม วิวทิวทัศน์อันงดงามของ อุทยานแห่งชาติไซออนนะครับ ซึ่งเราก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับทานข้าว ฝีมือสเต็ก จากพี่อ้อยนะครับ แล้วก็ทาน กันอย่างอร่อยแกล้มกับวิวของไซออน National Park รุ่งขึ้นเรามีจุดหมายที่ Bryce National Park นะครับ เราก็ ออกจากที่พักนะครับ โดยมาทาง เส้นทางหมายเลขที่ 15 ที่จะไปซอลเลกนะฮะ พอสักระยะหนึ่งก็ออกจากเส้นทางหลักนะครับ ผ่านมาทาง เล็กๆนะฮะผ่านเทือกเขานะผ่าน Woodlands Park เพื่อที่จะไป Bryce Canyon Park ซึ่ง ก็ตะลึงกับทัศนียภาพที่เห็น เพราะว่าได้เจอหิมะครั้งแรกในทริปนี้นะครับ ซึ่งเป็นหิมะตกใหม่ๆนะครับ มีความสวยงามมากก็เป็นตื่นตาตื่นใจสำหรับเราที่อยู่เมืองร้อน ยังไม่เคยเห็นหิมะมาก่อนนะครับ เมื่อมาถึงปากทาง Bryce Canyon National Park นะครับ เราก็เข้าเช็คอินที่ โรงแรม Best Western Plus Ruby Inn Bryce นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ 4 ดาวนะครับ ได้เข้าเช็คอินนะฮะพักผ่อน เพื่อที่จะลุยเที่ยว Bryce National Park ต่อไป Bryce National Park ก็เป็นลักษณะ อุทยานแห่งชาติ ที่มีเสาหินที่เรียกว่าฮูดู ซึ่งเป็นลักษณะของหินทรายสีส้ม ซึ่งมีความสวยงาม เกิดจากการกัดเซาะของธรรมชาติ เป็นเวลาหลายร้อยล้านปีนะครับ ซึ่ง จุดตรงนี้นะครับก็จะมีหลายๆ point ให้เราเดินชม ไม่ว่าจะเป็น Bryce Amphitheater นะ หรือว่า Sunset Point หรือว่า Sunrise Point งดงามมากๆ Bryce Canyon ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ราบสูงโคโลราโดนะครับ ส่วนชื่อ Bryce Canyon นะก็ได้มาจากชื่อของ เอเบเนเชอร์ไบรท์นะครับ ซึ่งเป็นผู้อพยพชาวสกอตแลนด์นะครับ ซึ่งเข้ามาตั้ง ถิ่นฐานบริเวณนี้ตั้งแต่ปี 1874 นะครับ ซึ่งต่อมาก็ได้ให้ เกียรติตั้งชื่อพื้นที่แห่งนี้ตามชื่อของไบรท์ในเวลาต่อมา นี่ก็เป็นค้อนของทรอนะฮะหรือก็ว่าทรอแฮมเมอร์ ซึ่งเป็นเทพเจ้า ของชาว นอร์เวย์นะฮะ สวยงามมาก ลักษณะการเกิดเสาหิน ซึ่ง แล้วแต่เกิดตามกาลเวลานะครับ ถ้า แรกๆก็จะเป็นแค่ผนัง จากนั้นก็จะมีการกัดเซาะเป็นระยะกลายเป็นเสาหิน ให้ลง เดินใกล้ชิดกับ Bryce National Park ได้อย่างใกล้ชิดนะ สวยงามมาก
เดินเหมือนเป็นวงกลม
Loop ที่เรากำลังจะเดินเรียกว่า Navajo Loop Trail นะครับ ซึ่งก็จะมีทางเดิน ลงไปข้างล่าง Navajo นะฮะ จะเห็นว่า เสาหิน มี ระยะเวลาของมันในแต่ระยะเวลา นะครับเกิดจากการกัดกร่อนกัดเซาะจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นลม เป็นฝนเป็นแดดเป็นหิมะ ซึ่งกัดเซาะ หินทรายสีแดง ให้เกิดเป็นเสา ซึ่งเรียกว่าฮูดู นี่ Navajo Loop นะ ก็สามารถที่จะ เข้าชมเสาหินได้อย่างใกล้ชิด นะฮะมีการจัดสร้างทางเดิน อย่างสะดวกสบายให้เราเดินนะครับ ซึ่งก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะฮะสามารถเดินชมได้ตลอด ส่วนที่ตรงนี้ ก็เห็นรูป ค้อนของพระเจ้าทอได้อย่างชัดเจน ถ้าเราเดินทางด้านขวานะครับก็จะเป็น Wall Street Trail แต่ว่าปิด นะครับก็จะมี บรรยากาศของเสาหินฮูดูให้ดูเป็นระยะระยะ นะแต่ถ้าเรามาทางซ้ายก็จะเป็น Two Bridge ไปทาง Two Bridge นะฮะ จากตรงนี้เขาเรียกว่า Navajo Loop นี่ก็จะเป็นทางเดินลงไปยัง Two Bridge นะครับ ซึ่งก็อยู่ใน Navajo Loop เหมือนกัน ก็จะเห็น เสาหิน ฮูดูที่สวยงาม นะตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเดินมาชมกันแล้วนะครับ จุดนี้ถ้าจะสวยก็ต้องเป็น Sunset Point ก็คือต้องดูตอนพระอาทิตย์ตก จุดนี้ก็จะสวย เสาหินฮูดู ที่ Sunset Point นะ ระหว่างทางของ Navajo Loop Navajo Loop นะก็จะเป็นทางเดิน ซึ่งเป็นดิน บนหิน เพราะฉะนั้น ก็ค่อนข้างจะลื่นนิดนึง เพราะฉะนั้นต้องใช้รองเท้าที่เหมาะสม นะไม่ให้ลื่นนะครับ นี่ก็เป็นทาง Navajo Loop ซึ่งเดินลงไปข้างล่าง เป็นทางซิกแซกนะ เป็นภาพที่ ตื่นตาตื่นใจสวยงาม ด้านล่างสุดของทางซิกแซกก็จะเป็น Two Bridge นะซึ่งเป็นสะพานเล็กๆ 2 อัน ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่สวยงามของ Navajo Loop นี่ก็เป็น Wall Street Trail นะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของ Bryce National Park Wall Street Trail นี่ก็เป็น Wall Street View นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ของ Sunset Point ซึ่งก็จะมีหินรูปต่างๆนะครับ ก็จะเห็นระยะต่างๆของหิน หินระยะแรกๆนะก็จะเป็น กำแพงก่อน จากการกัดกร่อนก็จะกลายเป็นหน้าต่าง จากหน้าต่างเสร็จก็จะเป็นเสาหิน เป็นแท่งๆสูงๆเรียกว่าฮูดู จากนั้นก็จะมีการกัดกร่อนก็เป็นเสาหินเตี้ยๆ จากนั้นก็จะแฟลตราบลงกับพื้นนะฮะนี่ก็เป็นวิวัฒนาการหลายร้อยปี หลังจากเดิน trail Navajo Loop นะครับ เราก็มาขึ้นรถนะเพื่อที่จะ ไปขับรถชมวิว ซึ่งมีชื่อว่า Bryce Canyon Scenic Drive นะครับ ซึ่งเป็น จุดชมวิวต่างๆ ในอุทยานแห่งชาติ Bryce Canyon National Park นะครับ ซึ่งมีระยะทางถึง 18 ไมล์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้เรา ขับรถไปถึงจุดที่อยู่ไกลที่สุดของอุทยานและอยู่สูงที่สุดนั่นก็คือ Rainbow Point แล้วก็ค่อยๆขับย้อนมา และแวะชม จุดต่างๆ point ต่างๆ โดยที่ไม่ต้องเดินข้ามถนน Rainbow Point เนื่องจากว่า เป็นยามค่ำคืนท้องฟ้า นั้นเป็นลักษณะ เป็นเส้นแอด เราก็จะ เดินทางตามสายนี้จะแวะเป็นจุดๆนะครับ นี้เรามาถึง Blackbird Canyon ซึ่งเป็นจุด viewpoint ระหว่างเส้นทาง Viewpoint Blackbird Canyon Ponderosa Point จุด viewpoint อีกจุดหนึ่ง ซึ่งแนะนำให้แวะ นั่นก็คือ Ponderosa Point ก็เป็น Aqua Canyon Viewpoint นะครับ จุดหนึ่งของ Scenic Road ก็จะมีหินสีส้มขาวสวยงาม เป็น Natural Bridge Viewpoint นะครับ หนึ่งใน Scenic Route นะครับ โอ้ ก็เห็นปะ เห็น Natural Bridge นะฮะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด Natural Bridge เป็นสะพานหินธรรมชาติ Far View Point เป็นจุดที่ สวยแห่งหนึ่งของ viewpoint ของ Bryce National Park รุ่งขึ้นของวันใหม่ จากการประทับใจในความสวยงามแปลกตาของ Bryce Canyon National Park นะครับ และเนื่องจากว่าโรงแรมที่เราพักนั่นก็คือ Best Western Ruby Inn Bryce นะครับ อยู่ใกล้ตรงบริเวณปากทางอุทยานเท่านั้นเราจึง ตื่นแต่เช้านะครับ เพื่อมาชมพระอาทิตย์ขึ้น ที่บริเวณจุด Sunrise Point นะครับ ซึ่งก็ไม่ผิดหวังนะครับ ได้ชมบรรยากาศอันสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นที่ Bryce Canyon National Park